และเช็ดออกแล้วจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาด
เออ
ถ้าว่าใครที่ต้องการที่ว่าความสะอาดความไม่ให้มันเหนียวเหนอะหนะก็ล้างออกค่ะหลังจากนั้นไปนะคะโอเค
โอเค ประเดี๋ยวจะมีสายโฟนอินนะคะ
นะคะเดี๋ยวเช็ดออกก่อนแล้วนะคะเพราะเราทำตัวอย่างให้ดูนะคะ
<laughs> สรุปคือขี้ใครออกนะแม่ของแม่เจ๊อย่าวิ่งจ้ะ
โอ๊ยสัตว์ แหม ที่ใครหัวควายมึงเหรออีดอกทอง
เจ๊ แรงอ่ะเจ๊พี่หญิงลีต่อหน้า
นะ แหม
FC แม่แรงมาก
มึงจำไว้
เออ
ว่ามึงเป็นได้แค่ค่าไถโง่ แล้วเห็นไหม FC ดูนะขี้
คนออกเลยนะ
นะแล้วก็ขี้ใครก็ออกด้วยค่ะ
<laughs>
นะคะนี่ค่ะ
เออ
เอาออกให้หมดไปเลย
เออ
นั่นแหละแล้ว
นะ
ก็
two in one นะน้องนะ
เดี๋ยวไปล้างนะคะเดี๋ยวไปล้างโอเคต่อไปจะทำการโฟนอินอย่าลืมนะคะ no smooth เนี่ยค่ะ
สโนมูด
เห็นไหม snow mousse เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะขวดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเข้าไปดูได้เลยหน้าเพจเพราะฉะนั้น นะคะราคาเท่าไหร่ไปดูหน้าเพจเลยค่ะเพราะว่าเขาทำการปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วโอ้ยแต่ว่านิ่มมากเลยหลังจากเช็ดออกดูสิ
โอเคนะรับสายโฟนอินนะคะทีแรกกะว่าจะไม่ไล่แลพี่หญิงลีบอกว่าพี่หญิงลีไปไหนแม่ไปไหนบอก
นะคะ
FC ไป
ฉันติดภารกิจนิดนึงนะคะ
ไปไหนบอกก็ไปตรงๆแม่อย่าวิน
ไม่ต้องมา
พี่หญิงลี โอเคได้แล้ว
เสือกเรื่องของกูอีสัตว์
บอกเขาไป
นะคะเมื่อกี้ไปดูเขาอะไรนะเขา
ทงเบ็ด
ทำการตกเบ็ดมาเพราะว่า
แหม
เราต้องไปดูค่ะเพราะว่าญาติพี่น้องอะไรไปก็ขอโทษด้วยแต่ว่าในเมื่อว่าดูเสร็จแล้วถึงเวลาเราก็กลับมาเจอกับวันดีๆแล้วก็ชั่วโมงดีๆที่จะให้ FC ของพระมหาเทวีเจ้ามีความสุขกันทั่วหน้าค่ะ โอเคต่อไปจะรับสายโฟนอินค่ะ เอา พอรับสายโฟนอินเอาโทรศัพท์เยี่ยไปนะ นะคะฝากคำอวยพรคลิปอวยพรไว้ด้วยนะคะใครต้องการทำคลิปก็ติดต่อกันเข้ามาค่ะถ้าติดต่ออีกทิปไม่ได้ก็ติดต่อพระมหาเทวีเจ้าไปเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
ว้าจริงเหรอ แล้วทำไมต้องเสียอีฟันแรงมากแกงมาก
ฮัลโหล
เหี้ยมาก
ฮัลโหล
ว่าไงคะ
เลย ให้เตือนเต้น
เมื่อบ่ายเมื่อตอนบ่ายแม่ไปไหนมาครับ
ตอนบ่ายไปดูเขาตกปลามาค่ะแล้วก็ไปดูเขาทำอะไรเขาเรียกไปดูวิธีการตกปลาของ
กี่บาทนะ
ค่าไทยค่ะ
วันนี้แม่ไม่หนีบผมเหรอครับ
มันก็น่าเชื่อแล้วโทรหามัน
ไม่ได้อ๋อทำมาเรียบร้อยแล้วค่ะลูกขอให้มีความสุขนะคะ
ครับ
มันบอกว่า
โอเคค่ะ
อ๋อ
สายต่อไปเลยค่ะ สายต่อไปเลยค่ะ
1,053 โอเคจ้า ทำไมอ่ะแม่มันไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยิน
แล้ว
เออ
เอ้าแล้วทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ
ขึ้นอะไรมาแบบนี้
สายมันซ้อนไง
เออ
แป๊บหนึ่งรออ่ะเบอร์โทรหน้าเพจบอกเขาไปสิ
เบอร์โทรหน้าเพจเลยค่ะ
เออแล้วทำไม เออทำไมมันขึ้นอย่างนั้นน่ะนั่นน่ะแม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่ไม่ใจเย็นๆสิสายมันซ้อนกันไงคือคนโทรมาเยอะเกินนะน้องนะ
นะคะ
สายมัน
โฟนอิน
ชนกัน
เบอร์อยู่หน้าเพจแล้วค่ะ
โอเค
ขึ้นแต่เบอร์นี้
ไหนอะ
เออดูสิ
เออ
อะไรยังไง
เอาทำไมอะ
นะคะ
เบอร์มันชนกันหมดเลยอะน้องเนี่ยคือเบอร์มันขึ้นแบบนี้เลยนะ มันขึ้นดูสิเออมันสายมันชนกันนะเธอดู หยอกสายชนกันแล้วค่ะนะสรุปขายคำแล้วหนึ่งนะ โอ้ยเรื่องหาเยอะมาก
โฟนอินเข้ามาเลยค่ะ
สะ เอ้า สายมันชนกันแล้วอ่ะแม่ อ่ะเบอร์โทรหน้าเพจนะคะอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแม่ใจเย็นๆจ้ะนั่นมาแล้วน่ะขายขำเนาะ
กลับมาแล้วใช่ไหม เอามาแล้วโอเค ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่มหาเทวีเจ้า
สวัสดีค่ะว่าไงคะ
<laughs>
ค่ะเจ้านางแห่งภูเก็ตนะคะแม่
โอ้ยเจ้านางหลวงแห่งภูเก็ตเมืองอันดามันว่าไงคะลูก
ขายข
ค่ะแม่ก็ติดตามแม่นะคะชื่นชอบแม่มากเลย
ค่ะขอบคุณค่ะเราเป็นตัวของเราแบบนี้แหละลูกไม่ต้องไปขายสวยกับเขาแล้วเขาก็ขายสวยกันเยอะแล้วขายคำพอค่ะ
ำอย่าวิ
ค่ะสำหรับใครบูลลี่แม่แม่อย่าไปสนใจนะคะเจ้านางอย่างเราอยู่สูงส่งอยู่เสมอค่ะแม่
ค่ะไม่สนใจคำบูลลี่ที่ลูกว่าหรอกค่ะตอนนี้ระงับอารมณ์ได้แล้วค่ะปล่อยมันเถอะ
อืม
ได้ค่ะแล้วขอให้มหาเทวีเจ้าช่วยวันช่วยคืนนะคะ
ค่ะลูกสาวแม่ก็เหมือนกันก้อยซ้อยวันซ้อยคืนนะคะ
ได้ค่ะคุณแม่เร็วๆนี้ลูกจะไปเมืองทิพย์นะคะเมืองการนี้ช่วยไหมอ่ะ
สวยค่ะมาตะลูก
สวยอยู่
ได้ค่ะแล้วผัวข้าไทยผู้ชายล่อล่อมากคุณแม่
แหมสวยอยู่อีควาย อะไรนะ
แล้วผัวข้าไทยผู้ชายล่อมากอะคุณแม่
ล่อลุยค่ะโลเกอร์ล่อลุยค่ะคนเมืองทิพย์ค่ะล่อลุยนะคะ
ได้ค่ะ
หล่อลุย
ได้ค่ะเดี๋ยวลูกจะไปหาเจ้าลูกเมืองนะคะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะลูกมาหาแม่นะ
ได้ค่ะเจ้านาง
โอเคค่ะเห็นไหม
อ่า
เออเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นอ่ะ
เราไม่ได้บูลลี่เอาต่อไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยว่าไงคะเจ้าหลวง
โอเค
ติดตามแม่อยู่นะครับ
ค่ะขอให้ติดตามตลอดนะคะ
ครับไป กดไลค์กดแชร์ให้แม่นะครับตอนที่แม่ทำแกงเหลือง
กดไลค์กดแชร์เยอะๆเลยค่ะแล้วก็เข้ามาติดตามกันเยอะๆเลยอย่าลืมอุดหนุนอุด
ครับ โทรจากหัวเมืองมาอานะครับหัวเมืองลำปาง
โอเคมาจากหัวเมืองม้าเพราะฉะนั้นขอบคุณค่ะที่ติดตามตลอดนะ
ครับผม
โอเคค่ะต่อไปเลยค่ะ นะคะขอบคุณจากผู้ชายจากหัวเมืองลำปางค่ะ นะคะเจ้าหลวง
ขันกี่
แหมก็ไม่ได้คันร่านแบบมึงหรอกอีดอกทอง อีเนี่ยโง่ตลอด เอา
โอ้ยเจ๋งน้ำหนึ่งนะแหมเวลากับผู้ชายนะแหมนะ
เออก็ผู้ชายอ่ะเขามีศักดิ์เป็นเจ้าหลวงอีโง่
เออ
ไม่ใช่เจ้านางเหมือนกัน
เออ
เอาอีทิพย์ทำไมขึ้นแบบนี้อีกแล้วล่ะโทรศัพท์มึงนี่มันสลวนแล้วเหรอ
ไม่ได้สลวนแม่ มันในนั้นสายมันพันกันเหมือนคนโทรเยอะแล้วเหมือนกับว่าสายมันนี้กันไงมันชนกันไงเข้าใจไหม ใจเย็นๆเลย แล้วเบิร์ดเห็นบอกว่าจะขายสวยต้องใจเย็นเลยแม่
ขายสวยมึงเอาอะไรมาขายคะ
เออโอเคเอานี่เอารีวิวให้เขาก่อนเอากว่ามันจะติดอ่ะ
นะคะ
โอเค
เนี่ยค่ะอย่าลืมนะคะสโนมูส
เออ
นะคะ
ขายขำอีกแล้ว
เพราะฉะนั้น นะ
อ่ะ
ขอให้ นั้นเลยค่ะคนที่ว่าต้องการที่ว่ากำจัดขนนึกถึงสโนมูสได้เลยเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นการกำจัดขนที่ดีมากแล้วก็ทำให้เราไร้ขนนะคะสิ่งไหนที่ขนไหนที่เราไม่ต้องการก็คือยกเว้นใบหน้าเพราะฉะนั้นสโนมูสตอบโจทย์คุณได้เลยค่ะ
เออ
นะคะตอบโจทย์คุณได้ดีมากนะคะ
หาซื้อได้ที่ไหนก็บอกไปสิ
หาซื้อก็เขาดูอยู่ปักหมุดอยู่เขารู้ ไม่ต้องให้มึงมาบอกอยู่
ปักหมุดไว้หน้าเพจนะน้องนะเออ
นะคะเอาต่อไป สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะว่าไงคะ
นี่จาก ลูกหลานพระตาปงชุมพรนะคะ
ค่ะว่าไงคะ
อยากจะบอกแม่หลวงว่า หนูขอพรได้ขอหน่อยค่ะ
อะไรนะ
คืออยากจะขอพรเจ้าแม่ค่ะอยากได้ผัวค่ะ
ค่ะก็ขอให้สมความปรารถนาในเรื่องคู่ครองไม่ว่า
อยากได้ผัวค่ะ
ค่ะไม่ว่าเจ้าจะต้องการผัวกี่คนกี่คนเจ้าหลวงกี่คนก็ขอให้ได้สมความปรารถนาของเจ้านะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะต่อไปเลยค่ะ โอเคสวัสดีค่ะ เฮ้อมาถึงหัวเราะแล้วก็วางไปเฮ้อช่างขายขำกูนะ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจ้าหลวงว่าไงคะ
ครับโทรมาจากเจ้าหลวงเมืองช้ นะครับ
อ๋อเมืองสุรินทร์ค่ะว่าไงคะ
ครับวันนี้เนื่องจากวันนี้เป็นวันเด็กนะครับขอคำขวัญวันเด็กจาก พระมหาเทวีเจ้าหน่อยครับ
วันเด็กจากพระมหาเทวีเจ้าใช่ไหมคะคำขวัญวันเด็กนะคะ
อ่า
ครับ
ใฝ่รู้ใฝ่เรียนภาคเพียรให้ถึงที่สุดนะคะใฝ่รู้ใฝ่เรียนภาคเพียรให้ถึงที่สุดแล้วก็เนี่ยเป็นคำฝันที่ว่าพระมหาเทวีเจ้าคิดขึ้นมาค่ะ
<laughs> เออ
ครับผม
ไม่ต้องเอาเยอะแต่เอาสาระพอค่ะ
สาระตรงไหนแม่
ครับขอบคุณมากครับ
เอา เขามีใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็ภาคเพียรให้ถึงที่สุดโง่อะไรอ่ะ โอ้ยกูไม่นึกเลยว่าอีทิพย์โง่ขนาดนี้
<laughs>
โอเคต่อไปเลยค่ะ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนภาคเพียรให้ถึงที่สุดก็หมายถึงคว้าชัยชนะคว้าตำแหน่งหน้าที่การงานการเรียนของเราให้ถึงที่สุดนะคะ ฮัลโหล
ไปเรียน
เอา ฮัลโหล ผ่านค่ะเชิญ
ไปคำ
โอ้ยน่ารักมากฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะแม่หญิงลี
สวัสดีค่ะว่าไงคะลูก
ค่ะอยากวันนี้อยากมาร้องเพลงคู่กับแม่ค่ะ
โอ้ ยร้องเพลงคู่กับฉันร้องเพลงอะไรคะ
เออ
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือค่ะ
ค่ะร้องมาเลยค่ะอีทิพย์มาร้อง
แม่ แม่ แม่ร้องเป็นไหมคะ
ไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะจับไม่ค่อยถูก
พี่ เออก็ลองดู เร็วๆให้เขาเริ่มเลย
บ้านกองผีทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือเพื่อซื้อข้าวกิน
คือค่ะ กิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
สุดตัว อยู่สมุทร
ค่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร้องเพลงคู่กับแม่นะคะ
โอเคค่ะลูกรักนะคะจุ๊บจุ๊บ
ค่ะแม่เมื่อตอนเช้าหนูดูแม่ทำแกงเหลืองแล้วก็วันนี้หนูไปทำตามเลยนะคะสูตรแม่อร่อยมากค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเห็นไหมอร่อยจริงๆค่ะโอเค นะคะแกงเหลืองอ่ะสูตรของเขามีต้นตำรับมาเพราะฉะนั้นอร่อยนะคะ
ก็อร่อยอยู่นะหนูชิมแล้วเมื่อวานแม่
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะพระมหาเทวีเจ้าเรียนสายอยู่กับน้องอะไรเอ่ย
เออน้องเบลค่ะจากกาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อน้องเบลจากกาฬสินธุ์สวัสดีค่ะว่าไงคะ
แม่ทำนมหกเต้าที่ไหนคะ
อะไรนะ
แม่ทำนมหกเต้าที่ไหนคะ
อ๋อทำนมหกเต้าที่ไหนเหรอแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนจำไม่ได้แล้วค่ะลูก
ค่ะแล้วเข้าหาเจดีซ่านะคะ
ค่ะรักเหมือนกันค่ะลูกขอให้โชคดีนะคะ
โอเคค่ะ ติดตามตลอดไปค่ะแม่เป็นใจตัวยงค่ะ
โอเคค่ะต่อไปเลยค่ะ โอ้ย โอ้ย ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับพระมหาเทวีเจ้า
สวัสดีค่ะว่าไงคะ
ดีใจเหลือเกินครับที่แม่รับสายผมทันที
ค่ะแม่ก็ดีใจค่ะ
ผมขอเป็นพระกรุณาอย่างยิ่งที่แม่พระราชทาน แฟนตัวยงให้แก่ข้าพเจ้า
ค่ะก็ขอให้เป็นแฟนตัวยงตลอดไปนะ
ขอบคุณอย่างยิ่งเจ้าค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอให้มี เจ้านางขอให้มีเจ้าหลวงเร็วๆเนาะ
ขอบคุณครับ
โอเค ต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ ว่าไงคะคุยมาเลยค่ะ
คะแม่โดนตัวไหนมาคะ
อะไรนะ
แม่ขาสั่นจังคะ
อ๋อหายแล้วค่ะพอดีว่าไปเดินตัวของลูกมา
ค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปเลยค่ะนะคะ โอเคสวัสดีค่ะ
กี่บาทนะแอด
เจริญพร
อ๋อเจริญพรพักก่อนค่ะ เอาต่อไปเลยเพราะฉะนั้นขออีกสองสายนะคะ ฮัลโหล
ไหว้สาพระมหาเทวีเจ้าค่ะ
ค่ะไว้สาเช่นกันค่ะว่าไงคะลูก
พระมหาเทวีเจ้าค่ะลูกอยู่ ลูกมาทำงานต่างเมืองนะคะ
โอเคค่ะ
ก็เลยอยากให้ พระมหาเทวีเจ้าอวยพรให้ลูก ได้มารับเงินที่เมืองนอกแล้วก็จะไปรับใช้ที่เมืองทิพย์นะคะเป็นกระทรวงต่างประเทศนะคะ
โอเคก็ขอให้มารับใช้ที่เมืองทิพย์แล้วก็ขอให้มีความเจริญปังๆเรื่องหน้าที่การงานตลอดจนถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ใจปรารถนาก็ให้ประสบความสำเร็จนะลูกนะ
ขอบคุณพระมหาเทวีเจ้าค่ะ
ค่ะอีกหนึ่งสายเพราะว่าเดี๋ยวจะปิดการโฟนอิน
พี่หญิงลีเธอไลฟ์ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวฉันไปสระผมแป๊บหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรเธอไลฟ์ไปก่อน
เทวีเจ้า
ไม่ค่ะ
หนูอยากจะบอกแม่ว่า
โอ้ยสนุกมากค่ะขอบคุณค่ะ นะคะนี่ค่ะ Snow Mousse นะคะตัวนี้เป็นตัวที่กำจัดขนได้ผลดีที่สุดนะคะอย่าลืมนะคะกด เขามีเข้าไปดูหน้าเพจเลยค่ะเขาปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ Snow Mousse เพราะฉะนั้นคนที่ขนเยอะขนอะไรอ่ะใช้แล้วเช็ดออกแล้วขนจะไม่เป็นตอไม่เป็นกุดไม่เป็นขนกุดจะเรียบเนียนค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล
แม่หนูอยากรู้สูตรแกงเหลืองของแม่
แกงเหลืองของฉันนะคะหนึ่งใส่พริกแห้ง ตามด้วยเกลือ
แล้วไงต่อ มีหมูสามชั้นได้ไหมคะแม่ใส่หมูสามชั้นได้ไหมคะ
ถ้าใส่หมูสามชั้นอ่ะถ้าแกงกับหมูสามชั้นแกงได้ค่ะมีพริกมีพริกแห้งมีเกลือมีกระเทียมแล้วก็หัวหอมนิดหน่อยกะปินิดหน่อยนะคะโขลกให้เข้ากันแล้วก็อย่าลืมขมิ้นล่ะ นะคะ
ค่ะแม่
ขมิ้นด้วยค่ะ
แม่วันเด็กปีนี้หนูแบบหนูเฟลมากเลยค่ะโดนผัวเทอะค่ะแม่
เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเทมันนะคะอย่าไปสนใจมันมีคนอื่นเข้ามาอีกโอเค
ทำยังไงอะคะ อุ้ย
ผ่านนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องผัวเรื่องอะไรถ้าใครทิ้งไปก็หาใหม่ค่ะจบ สวัสดีค่ะ
แม่
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ขอสูตรคั่วกลิ้งหน่อยค่ะ
สดคั่วกิ้งเหรอคะ
ค่ะ
สดคั่วกิ้งเดี๋ยวแม่ ทักมาทางเพจทักมาทางเฟซนะคะเดี๋ยวแม่จะบอกให้
อ๋อ โอเคค่ะแม่
โอเคค่ะต่อไปค่ะ
รักนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหล
ถามอีกแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
จะพาพวกหนีไปกินข้าว
ครับพระมหาเทวีเจ้าไงครับ
สวัสดีค่ะว่าไงคะ
ลูกแม่ไปกิน
อ๋อเป็นที่แม่กวางกระโดดจิตครับ
เบาๆหน่อย
เอาเนี่ยมันเดี๋ยวไปถึงนี่ไปกินข้าวยำนะ
นะคะ
พระมหาเทวีเจ้าสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆคนนะคะ